บอร์ดเลยเด็กนี้มันจะยาก ถ้าเขาไม่ฟูบอร์ดนะ
ดอกยิงมือด่า
พี่เก็บ
อืม
จีเหรอ
ได้
เดี๋ยวนะ
มี trigger ไหม
มีแต่มันไม่ใช่
อ่านแล้วอ่านแล้ว
trigger อะไรพี่ขอดูหน่อยดิ
หายไป
อ๋อจบเลย
หายแล้ว
เจอดีแล้วจบเลย
เก้าได้เดียว
รู้ไหมเขาพอเล่นอยู่อะ
ได้
เฮ้ยมันไม่เก่งอะมันไม่เก่งถ้าตัวยังไม่เขาเรียกว่าตัวเก่ง
ร้อยเงินตัว
อยู่ที่เราชอบครับ
เก้า
เอาที่เราเอาที่เราชอบที่สุดดีกว่าเจ้าพันลีด
ส่งได้
สเต็ป
คนนี้เลยไหม
เหี้ยแล้ว
ขอครบเลย
จะโดนสองเดือน
ใช่โดนสองเลือดตลอด
สองรอบใช่ไหม
สามไปครับ
อีกรอบมันจะเป็นอะไรไป
มีเขียนว่ามีแต่
คนนี้ตีตัวตั้งได้
เฮ้ย
อีเหี้ยมือเหมือนเมื่อกี้เลย
ให้คน
แปลก
แล้วมันคืออะไรไอ้ใบไอ้ใบที่พี่แทนทำอะไรได้
พี่หายมือเหมือนเมื่อกี้เลย
แล้วกด skill ทิ้งมือหนึ่ง
กูถึงบอกไงว่าไอ้เด็กเคียนี่มันต้องหาคนช่วยจั่ว
ก็คือโมโมะ
ใช่
เอาไม่ติดหนึ่งโลกเหรอ
ทิ้งมือหนึ่งไม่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 
ต้องหาคนช่วยจั่วต้องหาคน
พี่เดนไอ้ใบที่พี่
ไล่บอร์ด
ครับ
มาร์กไว้อะ
ลงมาชี้หนึ่ง
คือใบอะไร
สิบสี่
มันทำอะไรได้
เป็นโมโมไง
เขียน
มัน
เป็น
ตัว
ทำอะไรได้
blocker
ชน
blocker บอกว่าเอาหนึ่งใบ
บล็อกเกอร์ คอร์สอะไรอะ
สิบเก้า
เรารู้จักกาตาคุริป่ะ
อ่ะ
มันคือสิ่งเดียวกับกาตาคุริ
อืมยังจะเริ่มก่อนได้อีก
เราแต่เอาวานุแปะ
ผม
พี่เริ่มครับ
เอาวานุอะไรก็ได้ไปแปะบนเลือด
เริ่มเลยครับ
แค่นั้นเลย
โอ้เชี่ย
ทำไม
แย่ว่ะ
เวลเก้าใช่ไหมค่อยลงลงนี้ก่อนไปสอง
จะเข้า
ขอสอง
อ่าเหลือข้อสองแล้วก็เอาไป
เจอ
โอ้ใบนี้ไม่ขึ้น
เออเออว่ะ
พัดกับใต้กองไปเลย
ต้องเช็คความได้เปรียบก่อน
แล้วเหลือสาม
เอามาจิ้มใครก็ได้
ใช่ไม่ได้ต้องขึ้น
ได้
เข้า
มือ
ที่มัน
ก็ขับมือก่อน
ได้ยังครับผม
ก็เอา character ตีก่อน
รีแลกก่อน
มันเลย
ห้าพัน
ได้เลยครับ เอ่อผมหามือถือไม่เจอ
เข้าต่อไป
character ตีอันนี้เออ
โซบัส โอ้
ตื่น
หยิบสองไปขึ้นมือ
ห้าพัน
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับเดี๋ยวผมโทรให้
แล้วก็ห้าพันอีกที
ได้เออว่า
เมื่อลงอ่ะ
สี่ศูนย์เก้า
ใจถึงเมื่อลงหยิบขอสี่สามสองสองใบ
สี่ เก้าเก้ากี่ตัว
เรือใหญ่ทำอะไรได้
ไม่ต้องบิดไอ้เหี้ยไม่มี
เรือเขียว
ก็นอนทุกตัว
เออ มันไม่จำเป็นต้องบิดเลย เอาดีๆอ่ะ เพราะมันเด็กทั้ง
เมื่อลงใช่ไหม
ใช่แค่เมื่อลง
เด็กไม่มีใครเป็นมาเกียดออยู่แล้ว
แต่คิดก่อนนะการอะไร
แค่เอามาแค่เอามาไลฟ์แบนเฉยๆคนนั้นอ่ะ
แปด
ตายหก
คือหน้าลงแปด
เหลือเคลื่อนที่
แปดเหรอ
คิดออกเลย
สิบห้า
อืม
เช็คเลย เจอครับ
ในกระเป๋าหรือเปล่าครับ กระเป๋า
อุ้ย
ตาย
มันลูกแค่นี้เองครับ
ไ
ไลท์สองชาร์จ
พลาดละ
ไม่มีคิ
เอาเทิร์น
หนึ่งชาร์จสองชาร์จ
ตายแล้ว
รับไปหนึ่ง
โอ้
เรือ
แยก
โหเรียงผิดนิดเดียว
เรือไม่ตายนะเรืออยู่ ก็ทิ้งมือหนึ่งโอเคทิ้งละ
ถูกเว้ย
เรือกาก
ก็ลงนู่นเลยเรือสิบ
ทิป
เปล่า
ตัวสี่
ทำไร
ไม่ได้ทำไร
เปลี่ยนอะไรอย่างนี้แล้ว
เอารถมาหรือเปล่าไม่ได้เอารถมาหรือเปล่าลองลงที่รถก็ได้
เก้า ด้วยพันล็อกอะห้าพันอีก
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ตาแปลกๆนะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
อะไรครับหน้า
เปลี่ยนไป
มานี่เลย
มันมีสัญญาณหนึ่งก็แปล
เปลี่ยนไป
แล้ว
ว่ามันได้
อะไร ตาแปลก
นี่
ว่ามา
ระบาดห้าพันอีก
ได้ครับได้ได้ได้ไม่เป็นไรครับ
ก็ของใครเนี่ย
โดดได้เปล่าพี่ขอดูหน่อย
เราไปเที่ยงนะสิบเก้า
อวตารไง
ตอนยังไม่ได้จั่วขอจั่วก่อน
ไม่มีตัวใหญ่เหรอ
มี
เก้า
ตอนนี้ลงมาแล้ว
สิ ยามาโตะขึ้นยังอ่ะ
สิบสี่
แต่ยามาโตะไม่ใช่ยามาโตะนะยามาโตะคือโฮดี้นะ
เฮียอะไรเยียเนี่ย
ใช้ทำไมโทดี้อ่ะ
ฮะ
ใช้ทำไมโทดี้
โฮดี้บอกว่าเมื่อลงเลสสองคน แล้วก็ตีได้เลย
เพราะอะไรเพราะ
คอสหกไอ้ยคอสเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้โทดี้
แย่
การเป็นโฮดี้
ใช่ถ้าไลฟ์ตัวนี้
ใช้คำว่า
ไม่
คือ
แย่
หนัก
อันนี้คอสเตะคอสสอง
อย่าเรียกแย่
โอกาลี
เลยคอสหนึ่งกับคอสหนึ่งกับได้กอง
เรียกหนัก
แน่
นอนสองตัวใส่นอนเลย
เกกาเ
ให้เขาไป นอนคอสสิบก็ได้
อันนี้มันยืนเท่าไหร่นะโทดี้
โฮดี้ยืนแปดพัน
ถ้าเล่นเก็บไม่
นอน นอน
ไม่ได้
ไม่ปิดตานี้ตายนะ
โอ้โหมาถึงล็อกพีจีเลยเหรอ
บอกเลย
ทำไมอ่ะ
ก็เขาเลือดสิบไอ้ยเขาด้งสิบอะ
ก็ปิดไม่ได้อ่ะ
เออแต่มือเขาเยอะจริงขอตีใครครับ
ลบกันเลยสามพันสี่ห้าพัน
ตีไม่เข้า
หมื่นหนึ่งนะ มันยืนหมื่นสอง
ชอบเข้ามาเติมเคียร์
ไม่ใช่ยืน
อุ้ย
แล้วก็
วิ่งก่อน
มันเทคลีดบอกว่าถ้าเลือดฝ่ายตรงข้ามเหลือสามหรือต่ำกว่า
ตัวต่อ
เอาด้งที่นอนอยู่ไปแปะให้ใครก็ได้สองใบ
ทิ้งมือหนึ่ง
เอาแปะให้โฮดี้จะเป็นสิบสามตี ขอสองพันมีไหมให้ยีก็ให้เขาไป
สองเจ็ดสองเจ็ด
นะครับปึ๊บห้าพันขอสองพันมีไหมมีให้เขาไป
ไม่ต้องไหล
ผ่านเขาเทิร์นจั่ว
ทีนี้เปลี่ยนเปลี่ยนกลับเถอะกาก
จะบวกหนึ่งถ้าพีจี
มือเท่าไหร่ถามเขามือเท่าไหร่ครับ
แล้วฟอนต์สามแล้วก็แล้วมา
อีกี่ตัวหนึ่ง
มือห้าใบเอาไปหมื่นหนึ่งก่อน
หนึ่งสองไปได้ห้าพัน
เอาไปหมื่นหนึ่งห้าใบ
อันนี้ก็ต้องรับ
อีกห้าใบให้ลีดเอาไปหมื่นหนึ่ง
ก็
ทีนี้เปลี่ยนเถอะ
สองชุด
เรายังเล่นไม่เป็นน้องบาส
พี่จะขอสามใบเลยเหรอ
อย่าเลย
ถ้าคุณสามารถ
มันมันก็แข่งไม่ได้อยู่ดีอะ
เช็คชุดเฉย
ร้อยรอบได้
ของไม่ครบอ่ะ
ก็ใช่ไง
ๆใจเย็นแค่แค่เช็คคอลเลกชันเฉยๆ
แต่แค่พูดถึงเล่นเฉย
ไอ้มันหมื่นหนึ่งใช่ไหม
ๆใช่
อื
พอวะไม่
ปิด
ม
พอ
แล้วก็หมื่นเจ็ดอ่ะอีกรอบหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นถ้าเอาเป็นยามาโตะรอดแล้ว
แปะอุ้ย
ยามาโตะก็ไม่รอด
ถ้าสมมติว่า
รอดไงอ่ะ
อันนี้เอาเข้าโซก็คือถอดตัวมันเองออกใช่ไหม
ถ้าเป็นยามาโตะจะรอดยังไง
ถอดใช่ถอดตัวเองเลย
อืม
เชื่อเลยเออ
เป็นยามาโตะ
อย่างน้อยก็
สี่
นี่นี่อาจจะรอดเลย
เจ็ด สิบ สิบสามพอดี แบทเทิลเลยถอดหน้าบัว
ยังไงอ่ะ
หมื่นสาม
สิบสาม
เรามีสองเลือดใช่ไหมเขาหมื่นมาใช่ป่ะเรารับ
สองเจ็ด
เอาดี
แล้วเราถ้าสมมติไอ้หมื่นสองเรารับถ้าโอกาสไม่พอก็ชนะ
ไว้
สามสอง
แล้วถ้าขายไม่พอ
ก็ตาย
แล้วถ้าเขาเปลี่ยนเพย์เขาลงบล็อกเกอร์สองใบนี้
แวน ลุกทู
ไม่ฮะ
เราก็ต้องหาตัวยื้อไปไปเล่นกับเขาต่อ
มือมือเขาโหดกว่า มือเขาโหดครับดูดิ มือเขามี
โดนซ้าย
มือเขามีของค่าน้องบาสเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย เออ มันแบบน้องบาสยังไม่เป็นน้อง
สี่สาม
นับเลย
บาสต้องใจเย็น
อ่าสี่สอง
เด็กนี้ต้องใจร้อนนะ
แป๊บ
ใจเย็นไม่ได้
ตายแล้ว
ต้องใจร้อนเลยแปดพัน
สี่เอ็ด
lead เก้าพัน lead ไปเลย
ตีข้างตีทิ้ง
งั้น
ผ่านเลย
พี่กะ
เด็กที่มีแต่อีเวนต์น้องบาสลองตีอะติดดงตีไปเรื่อย
เอาล่ะพี่ชายเรามาเล่นกันดีกว่า
มันไม่ได้ตีแวนหนึ่งตี double damage ถ้าเขาไม่โปรย blocker เขาก็แพ้
เลิกเล่นเลย
skill ครับ
คอสองกับหนึ่ง
ถอดสาม
เหมือนกับใบนี้
ถอดหมดเลย
แต่ใบนี้เตะใบนี้ฆ่าเลย
เอ่อบวกห้าพันห้ามเซนติเมตร
พี่ต้าจัดโซโลยังอ่ะ พี่ไก่
นี่ยังไม่ได้จัด
ครับ
พี่ต้าจัดโซโลยัง
จัดไอ้นี่ จัดปลา
เออ
โฮดี้
ลองดูครับลองดู เราเล่นกับพี่เปล่า
เฮ้ย
ขอลองเล่นเด็กนี้
ขอถูกไหมเนี่ย
แปลกๆแล้วไอ้เหี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
ยี่สิบสาม
เหลือสี่ด้ง
สิบสี่ครับ
แวนเข้า
เซนติเนล
สิบสี่ครับ
เซนติเนล
สิบหกเอ้ยสิบเจ็ด
โอ้โห
เอาก็เหยียบไงพวกมึงไม่ได้บอกเหยียบเข้าเหยียบออก
สองสี่อันแรก
สองสี่ครับ
อุ้ยขอโทษ
เข้า
เจ็บเหรอโดนอะไรอ่ะ
ไม่ดูนิ้ว
ชาลอต
skill ครับ
นิ้วนิ้ว
เอามือสองใบเข้านะ
ไม่ยากเอาบอร์ดหมด
เอาเฮียก็มันไม่ได้บอกกูว่าเหยียบอะไร
เรามี FTK ป่ะ
แต่อันนี้ต้องเข้าจากอานะ
ผิดอะไรเนี่ย
เรา
ถ้าเข้าจาก R ใช่ไหม
พี่เต็มนิ้วเลยพี่แน่น
ใช่
มาดูเทคเลย
ปีเลย
เข้าจากไม่นับ
ที่นิ้วขาดปะวะ
อันนี้มันหกพันไอ้นี่
เราให้พี่ดูมือเราเรา
นี่เท่เลยนะเว้ยอย่างนี้เลยนะเว้ย
ห้าพัน
นิ้วกลาง
อย่ากาดสองพันนะทำไมอะ
ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ
มือเท่าไหร่
มึงด่าใครไม่ได้สักพักเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill
sorry sorry เจ็บปะน่ะเลือดปะน่ะ
purple purple skill
เรื่อยๆเรื่อย
ทิ้งหนึ่งคน
ก็
อันนี้ออกให้
เอ่อได้
ไอ้
แล้วก็
คิว
เหี้ย
ใช้ไอ้ purple สอง
ตัว
ตายบ้างนะ
ระเบิดทั้งหมด
ในนี้ใช่ไหม
อยู่แล้ว
ระเบิดทั้งโซยกเว้นตัวเอง
ห้า
ระเบิดทั้งหมด
เออ ตัวเองบวกหมื่นห้า
เงินหมื่นห้าอันนี้ก็
อันนี้มีสอง
เทคไม่ติดแล้ว
หนึ่ง
ใช่สองตัวนี้มันเทคมันซับทับกัน
อืม
อ่ะเนาะ
ขออีกรอบ
สิบเจ็ดเนาะ
สิบเจ็ดไม่เอา PG
สองไลท์สองหมื่น
ว่าถ่ายนะ
มันมีอะไรวะ
ศูนย์หกไม่ต้องออกเอาศูนย์หกออกไปแล้ว
สิบสี่
ไม่ศูนย์หกสีฟ้าต้อง
เลย
ใช่
อ่ายี่สิบเก้าผ่านเลย
เก้าโอเค
อ่ะ
ไม่เยอะ
ขอสาม
ผ่านเนาะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
อาชีอะ
อ่ะ
โอ้
ไป
ของในเอทีอ่ะ ส่วนมากอ่ะ ไอเกตไอคอสามที่ไม่มีขอบที่ไม่มีกาดอะ
แล้วไปแข่งที่ไหนมอซื้อกี่อะ
เราทิ้งได้เลยนะ กดเทคทิ้งได้ตลอด
ลงมาเหี้ย
กาดยังไงให้รอดดีกว่า
ทันเหรอ
เลือกเลย
รอบแรกอะนะไอ้รอบสองอะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ยกไม่ทันตื่นไม่ทัน
เดี๋ยวก่อนใช่ไหม
อ่า
พี่ไฮเอาซูเปอร์ทอนมาไหมเนี่ย
จัวทิ้ง
ไม่เอามาเลยค่ะ
จัว
เปลี่ยน
แต่เดี๋ยว week หน้า week หน้า line up week หน้าจะเป็น
ทิ้งมือหนึ่ง
เหี้ย
ซิลเวอร์ทอนยาสุด
มันรับกี่คนนะหน้างาน
แฮร์รี่
ช่างแม่งอะไรแย่ดิอ่ะไอสัตว์ไปอยู่ฮอกวอตส์ไปเฮีย
นึกว่าจะเอาแฮร์รี่มาเล่น
ไม่รู้อะถามเจ้าของอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อน
โอเค โอเค
หมดแล้วผ่านแล้ว
บิด เข้า แปะไว้บนไม้
โอ้โหใบดักด้วย
ความหนึ่ง
ต้องดูเทคเรื่อยๆพี่เราก็จะชินบอกไม่ได้ว่ามือไหนดี
จิ้มตัวเอง
อืม
ถ้าบอกได้ก็คือมือที่มีตัว
จบแล้วล่ะ
search อะแบนนิวรู้จักแบนนิวปะ
จบแล้ว กาดไม่ได้
หกเจ็ดแปด
แบนนิวคอสสองกับไอฮิไอคุชินะหรือชินะมันชื่อ
นะ
เก้า
อะไรวะ
อ่าหกสี่สิบสิบ
อ่ะไอคอสหนึ่งสีฟ้าแบบนั้นอะโอเค
สองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ด
วันนี้ไม่แข่งอะไรอะ
battle แถวหน้าสิบเจ็ด
อืม
สิบเจ็ดสิบเก้าสามหกสามใบ
โอเค
ตายเลย
สามหกสามใบ
ตาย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 
พี่เริ่มก่อนเนาะ
กาดไม่พอ
ผ่านเลย
มันปิดไม่ทัน
กดได้เลยครับ เรามันกดได้เรื่อยๆเอ้ยมันกดได้ทีละครั้งแต่กดตอนไหนก็ได้
มันไม่ใช่อะไรหรอก ไอ้นี่ มือซวยไปหน่อย
โอเค
เชียร์.